ของข้อมูลการลงทุนกันต่อกับทางด้านพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตรานะฮะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนั่นเองนะฮะว่ามีเรื่องราวอะไรมาฝากนักลงทุนประจำสัปดาห์นี้กันนะคะสวัสดีค่ะพี่อู๊ดค่ะ
ก็สวัสดีครับพี่ม่อนแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะผมไม่ได้เจอกัน สองสามอาทิตย์เลย
ลืมหน้าไปเลยนะฮะพี่อู๊ดเสียงเบานะฮะอ่าเสียงเบาเปิดเสียงแรงๆนิดนึงค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับพี่ม่อน
ไปเลย อันนี้เป็นทางลงนะฮะแนวรับ
ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะฮะ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการปรับฐานการปรับฐานตรงนี้ผมคำนวณ ได้เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ แนวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง นะครับแนวที่สองเนี่ยจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่นะครับตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งเก้าสองแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะลงไปหรือเปล่าตอนนี้เป็นการปรับฐานแบบขึ้นมาเยอะฮะแล้วก็ปรับลงไปตอนนี้ถ้าเกิดจะให้เราเราจะรอดูเนี่ยจะรอดูหนึ่งสถานการณ์ตลาดแต่ละวันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็อันที่สองคือจะดูตัวเลขครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง นะครับซึ่งมันจะเป็นจุดแรกที่เราจะให้รับถ้าเกิดราคาลงไปถึงตรงนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันเกิดก่อนกัน นะครับในภาพดัชนีเองก็จะเป็นลักษณะโดยรวมแบบนั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต มองว่าเทคนิคหรือ กราฟน่าออกมาแนวนั้นคือมีการปรับฐานเพราะขึ้นมาเยอะแต่คราวนี้ในแง่ของตัว ตัวปัจจัยตลาดเองนะเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับก่อนอื่นวันนี้เรา เรามีตัวแปรสำคัญสำคัญของตลาดอยู่ ก็ไม่หลายตัวเหมือนกันแต่หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาการค้า ของสหรัฐกับกับต่างประเทศเริ่มดีขึ้น ของไทยถึงไม่ยังไม่ได้คุย แล้วก็นำเสนอเรื่องออกไปเนี่ยแต่เชื่อว่าออกมาแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้ถึงขนาดโหดร้ายกับกับไทยเท่าไหร่ถ้าเกิดอเมริกาจบกับจีนได้เนี่ยก็น่าจะจบกับคนอื่นได้ลักษณะเดียวกันแล้วก็ ที่สำคัญคือเรื่องของการที่ อเมริกาเนี่ยถูกมีการปรับลดระดับเครดิตโดย Moody เมื่อวันศุกร์เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณสำคัญตัวหนึ่งครับ เป็นสัญญาณสำคัญก็คือว่า ตัว คุณทรัมป์เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะพูดโดยที่ไม่ค่อยได้ฟังใคร แต่คราวนี้ คุณโดน Moody ลดอันดับแล้ว นะครับอย่าลืมนะครับว่าอเมริกาเคยถูกลดอันดับเครดิตเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยคือปีสองพันยี่สิบเอ็ดได้สองพันยี่สิบเอ็ดถ้าใครจำปีนั้นไม่ได้ก็คือปีนั้นเกิด ก่อนนั้นประมาณ สองสาม ปีเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า ซับไพรม์ อเมริกาก็ก่อหนี้เพื่อจะมาแก้ปัญหาตัวเองมากจนกระทั่ง สามสี่ ปีให้หลังก็เริ่มเริ่มเห็นผลว่ามีปัญหาเรื่องหนี้ นะครับแล้วก็ถูกลดอันดับเครดิตน่าจะเป็นครั้งแรกเลยแหละในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยโดย เอส แอนด์ พี ครับ ในปีนั้นถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้อีกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไง คนที่เล่นทองจะจำปีนั้นได้ เพราะปีนั้นคือในช่วงเวลานั้นประมาณกลางปี สองพันสิบเอ็ด ทองขึ้นไปทำ new high ในประวัติศาสตร์ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเหรียญเป็นครั้งแรก นะครับ แล้วจากนั้นมาเนี่ยก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วจากนั้นมาเนี่ยอเมริกาก็ไม่เคยถูกลดอันดับเครดิตอะไรอีกเลย ก็มีพวก Fitch เนี่ยมาลดเรตติ้งเมื่อประมาณปี สองสิบสาม แต่ครั้งนี้มูดี้ทำเองเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีที่มูดี้มาลดเครดิตอเมริกา ผมก็มักจะบอกว่าการที่อเมริกาโดนลดเครดิตแบบนี้เนี่ย จริงอยู่มันไม่ใช่เรื่องที่ทุกเกินความคาดหมาย เพราะว่าอเมริกามีปัญหาเรื่องหนี้ไม่ได้เกินความหมายครับ มันมันเป็นเรื่องที่ทุกคน ดูทางออกแล้วประมาณไหน ถามว่าควรจะกลัวเรื่องนี้ไหม ผมคิดว่าไม่ต้องกลัวมาก เพราะว่า คนพอรู้ทางอยู่แล้ว คนแต่สินทรัพย์ที่อาจจะต้องให้ความสนใจนิดนึงก็คือใครที่มีหุ้น อเมริกาที่เป็นลักษณะ cyclical stock คือหุ้นที่อิงเศรษฐกิจ อันที่สองคือใครมีพันธบัตรอเมริกา อาจจะเสียหาย คนที่สามใครที่ถือ asset ที่เป็นดอลลาร์ยกเว้นทองกับกับบิตคอยน์อันนั้นเป็น alternative asset ผสม safe haven asset มันจะรอดไป นะครับพวกนี้ต้องระวัง แต่ว่า เอเชียเองเนี่ยจะได้ประโยชน์เพราะว่า เงินดอลลาร์เนี่ยคนที่คนจะลดการถือเงินดอลลาร์ลงแล้วถือเงินสกุลเอเชียมากขึ้น นะครับอันนี้ตลาดเอเชียเนี่ยมีลุ้นบวก อเมริกาเองคืนนี้เนี่ยเชื่อว่าลบเพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าตอนที่ Fitch Rating เขาลดลดอันดับเครดิตเนี่ยเขามาลดวันศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยพวก program trade จะต้องทำงาน เพราะว่า program trade จะจะ plug in จะ put in ตัว ตัวแปรลดอันดับเครดิตเข้าไปในโมเดลของตัวเองพอลดอันดับเครดิตปุ๊บคืนนี้หุ้นอเมริกาที่เทรดด้วย program trade จะจะมีการสั่งหรือว่า asset ก็ตามอะไรก็ตามที่ใช้ program trade แล้วมี input ตัวแปรเรื่อง credit rating เข้าไปเนี่ยจะเป็นลบหมด นะครับแล้วการลบแบบของ program trading มันจะลบแค่วันเดียว คือลงปืดเลยแล้วก็จบเลย อาจจะอาจจะจบภายในคืนนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คิดว่าผมคิดว่าการการที่อเมริกาถูกลดระดับเครดิตอันนี้เนี่ยไม่ใช่คอขาดบาดตาย แต่ในทางกลับกัน ผมย้อนกลับมาที่เรื่องที่ผมพูดตอนต้นก็คือว่ามันมันจะกลายเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นว่าคุณทรัมป์เนี่ยถึงแม้แกจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของคุณไบเดน ในอดีตที่ทำไม่ไม่ดีไว้ แต่ ในทางปฏิบัติคุณทรัมป์ก็จะไม่สามารถที่จะเข็นมาตรการ การค้าที่จะไปขึ้น tariff คนอื่นได้ มากไปกว่านี้แล้วคือคือถึงทางตันแล้วเพราะอเมริกามีอย่างเดียวคือถอยถอยเท่านั้นเองมันสถานการณ์นี้มันดีกับตัวประเทศอื่นๆครับการที่อเมริกาถูกลดอันดับเครดิตรอบนี้เนี่ยจะดีต่อประเทศอื่นๆที่กำลังเจรจาการค้ากับอเมริกาอยู่นี่คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ที่หลายคนผมว่าตื่นตอนตอนช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลายคนคงไม่สบายใจคิดว่าจะเกิด panic sell ในตลาดหุ้นไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าเรื่องตัวแปรตัวนี้มันพอรู้อยู่แล้วแล้วก็จะมีผลเฉพาะตลาดอเมริกาที่เป็นการเป็นลักษณะของ program trade ด้วยนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ อันอื่นๆก็การเจรจาการค้าดีแล้วก็ เรื่องของไทยเองจับตานิดนึงกับเรื่องของนายกประชุมเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่เรียกว่า อาจจะออกมาดีได้นะครับถ้าเกิดนายกหรือว่ารัฐบาลเองยอมถอยในเรื่องการแจกเงินแล้วเอาเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยมาลงทุนอื่นๆนะครับแต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็น ถ้าพูดถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆคือยังไม่ค่อยเห็นผลงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าเงินแสนห้าที่เขาจะเปลี่ยนทางเนี่ยมันจะไปทางไหนบางคนบอกไปที่รับเหมาบางคนบอกไปที่ทำนู่นทำนี่ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ตลาดจับตาดูว่าเงินแสนห้าเนี่ยจะไปที่ไหน นะครับแต่จะเพิ่งไปดีใจมากนะครับเพราะว่า วันนี้มัน แสนห้าเนี่ยถ้าถามว่าอัดฉีดอัดฉีดประเทศเนี่ย น้อย น้อยนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากเท่าไหร่นะครับ อื่นๆเดี๋ยวมีเรื่องกำไรและของตลาดนะครับแล้วก็เรื่อง จี ดี พี เมื่อเช้านี้รายงานออกมา จี ดี พี เนี่ย ไตรมาสที่แล้วเนี่ย สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสนี้ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ถือว่าเอ้ย สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โทษทีครับ ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากแต่เมื่อกี้ผมยังไม่เห็นนะครับว่าไส้ในมันเนี่ย ฝั่งที่เป็นการบริโภคเอกชนกับ investment เนี่ยมันมันแย่หรือมันดีขนาดไหนเพราะว่าถ้าเกิดสองอันนี้แย่หรือดีเนี่ยมีผลต่อตลาดหุ้นไทยแน่ๆ นะครับยังไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวอันหนึ่งก็คือเรื่องกำไรตลาดผมขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปคำถามนะครับกำไรตลาดผมสรุปให้ก่อนนะครับ ก็รายงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับแปดร้อยแปดสิบสามบริษัทนะครับที่ผมเก็บข้อมูลจนถึงวันศุกร์ นะครับกำไรออกมาที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับก็โต สามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q กำไรตัวนี้เนี่ยนะครับกำไรตัวนี้เนี่ยผม Gulf Energy เนี่ยผมคีย์ตัว Gulf Energy เดี่ยวกับ Intouch เดี่ยวเข้าไปนะครับมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นสองคนที่รวมกิจการแล้วนะครับมันเพราะว่ามันยังไม่มีงบนะครับอันนี้บอกไปก่อนนะครับที่กำไรออกมาแบบนี้แล้วก็ดีกว่าตลาดกำไรที่ออกมาทั้งหมดของตลาดเนี่ยดีกว่าตลาดคาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีกว่าตลาดคาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เนี่ยแล้วก็ ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับมีบริษัทที่กำไรดีกว่าคาดเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำกว่าคาดเนี่ยประมาณ สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกำไรมาถึงออกมาทะลุโลกไปเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะกำไรสูงสุดกำไรต่ำสุดผมขออนุญาตไม่นั่นนะเดี๋ยวลองลองไป capture หน้าจอลองอ่านดูนะครับหรือไม่ก็ดาวน์โหลดจากที่บทวิเคราะห์ของดาโอได้นะครับนี่คือตัวปัจจัยหลักๆตัวแปรหลักๆเพราะฉะนั้นเนี่ย พอถามอีกอันหนึ่งผมว่าหลายคนอยากรู้ว่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว จะมีการ downgrade กำไรตลาดลงมาหรือเปล่า ในมุมในมุม โบรกไหนหรือใครก็ตามที่ใช้บูมเบิร์ก ใช้บูมเบิร์กนะ ยังไงเขา down อยู่แล้วครับเพราะบูมเบิร์กเนี่ย อี พี เอส ตลาดเนี่ย ตอนนี้มันอยู่น่าจะเก้าสิบ แต่ของเราเนี่ย อี พี เอส ของเราเนี่ยมันอยู่ที่มันอยู่ที่ประมาณแปดสิบหกอยู่เราต่ำกว่าบูมเบิร์กเยอะฮะเพราะว่าเราเราทำเอง มีโอกาสกำไรจะถูก downgrade ลงมานะครับน่าจะอยู่ในช่วง เก้าแสนเจ็ดหมื่น ถึง เก้าแสนแปดหมื่น จากปีนี้ที่ทุกคนมองที่เกินล้านเกินล้านล้านบาทนะครับมันมีโอกาสแต่โอกาสตรงนี้ถูก downgrade แต่ทำให้ตลาดตกอีกไหมไม่ไม่น่าแล้วเพราะว่าคนเนี่ย ได้รับรู้ข่าวอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วในแง่กำไรตลาด นะครับเพราะฉะนั้นในการ downgrade กำไรตลาดรอบนี้เนี่ยมันเป็น delay effect ด้วยนะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเทรดที่ พี อี นะครับ สิบหก สิบหกจุดสาม เท่า ไม่ได้ถือว่าสูงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่การ downgrade จะมาทำให้ตลาดลงไปอีกเนี่ยไม่ไม่น่าจะเกิด แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วอะไรจะทำให้ตลาดคนที่มีความเชื่อว่าตลาดหุ้นจะลงไปอีกในเชิงพื้นฐานมันคือ การเจรจาการค้าการค้านั้นเนี่ยล้มเหลว นะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ราคาน้ำมันเนี่ย มีการตกอย่างรุนแรงแล้วไปกระทบต่อกำไรของหุ้นในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมี ข้อที่สาม รัฐบาลเนี่ยจากนี้ไปจากวันนี้ไป ไม่สามารถออกมาตรการเศรษฐกิจแล้วทำให้ consumption เนี่ยกลับมาได้ก็ที่ผมบอกอะตัวตัว private consumption private investment เนี่ยถ้ารัฐบาลเอากลับมาไม่ได้เนี่ย เรามีโอกาสนะครับที่เราอาจจะปีนปีไปแถวแถว พันหนึ่งร้อยจุดต้นๆอีกรอบหนึ่งแต่อันนั้นก็ผมต้องบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหล่านั้นด้วยปีนี้เนี่ยผมมองว่าดัชนีเรานะครับถามว่าเราแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าดัชนีเราเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหน ผมว่าเราเนี่ยถ้าเกิดคิดเอาแบบ maximum เลยนะอันนี้ผมคิดว่าใน max เลยนะ maximum เลยนะว่าเราจะอยู่แค่ไหน คือหนึ่งสองหนึ่งหกจนถึงหนึ่งสามหกแปดอยู่ตรงไหน สักจุดนึงเนี่ย maximum ของเรานะ อยู่ในกล่องเนี้ย ไม่รู้ตรงไหนที่ที่เป็นจุดต่ำจุดสูงสุดของตลาดหุ้นไทย คือคือเห็นพันสามได้ก็รู้อะเอาตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตลาดไทยปีนี้ถือว่ายังเหนื่อยอยู่ ยังเหนื่อยอยู่มา บริษัทในตลาดหุ้นไทยมี sector ที่อุ้มตลาดอยู่ไม่กี่ sector หนึ่งในนั้นก็คือตัวแบงก์ตัวเกษตรนะครับอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ อ่าไฟแนนซ์แล้วก็ healthcare นี่คือกำไรที่อุ้มตลาดอยู่นะแต่บางตัวกำไรดีแต่หุ้นตกมากอย่างเช่น healthcare เพราะคนไปกลัวเรื่องของตัว ตัวอะไรอ่ะ ตัวสถานการณ์เรื่องของประกันลูกค้าประกันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวมันหายมันก็จะกระทบใน sentiment นะครับแต่กำไรของถ้าเราเห็นบำรุงราษฎร์ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยกำไรออกมาดีมากส่วนวันเมื่อเช้านี้เห็นไม่รู้จะมีคำถามหรือเปล่าเดี๋ยวพูดไว้ก่อนกันแล้วกันไทยไลฟ์นะครับเมื่อเมื่อเช้านี้เราจะเห็นหุ้นไทยไลฟ์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ มาคู่กับ บี แอล เอ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่คนเข้าไปเก็งในเรื่องของตัว bond yield ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทันทีที่ อเมริกาถูกลดอันดับเครดิตดอลลาร์จะอ่อน จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาสู่ตลาดเอเชียเยอะและอาจจะเข้ามาที่ bond bond yield ของไทยเนี่ยต้นปีอยู่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ความสัมพันธ์ระหว่าง bond yield กับตัวบริษัทประกันก็คือพอร์ตนั่นแหละนะครับที่เขาจะกำไรมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นวันนี้ บี แอล เอ คู่กับ ที แอล ไอ ถ้าเกิดที่ผมดูอ่ะน่าจะมาจากในเรื่องของตัว bond yield นี่แหละมากกว่านะครับในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทเหล่านี้เนี่ยดูจากหน้าจอจะเห็นเนี่ยก็มันไม่ได้ว่าอย่างไตรมาสล่าสุดมันก็ไม่ได้ว่า ดีอะไรมากมายนะ นะครับไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมาจาก bond yield มากกว่านะครับโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับคราวนี้ผมขอสรุปเรื่องกลยุทธ์นิดนึง นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆทั้งหมดมันอยู่ในสไลด์เนอะเดี๋ยวใครอยากจะดูข้อมูลเต็มๆไปอ่านดาวน์โหลดได้เลยฮะ จริงๆวันนี้พอร์ตเราเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมเอาหุ้นออกจากพอร์ตไปเยอะจริงๆเรามีหุ้นเกือบเต็มพอร์ตเลยแล้วเราก็ทยอยเอาออกเพราะว่าเรามองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันไปชนพันสองยี่สิบแล้วมันไม่ผ่าน เราคิดว่าปรับฐานแล้วก็เลย ถอยหุ้นออกนะครับตอนนี้เราเหลือแค่เดลต้าทูแล้วก็ อาร์ ซี แอล เพื่อลุ้นต่อครับว่าสถานการณ์ตลาดยังเป็นยังไงต่อสำหรับคนที่ต้องการเล่น trading เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำหุ้นที่เป็น China Play หรือว่า ลงมาลึกๆแล้วได้ประโยชน์จากสงครามการค้านะครับพวก เอส ซี จี พี พวกปิโตรเคมีนั่นแหละ Calcom Delta อาร์ ซี แอล พวกนี้ก็จะเกาะกลุ่มอยู่แถวๆนั้น นะครับอ่ะโอเคครับนี่คือพูดในภาพสรุปรวมๆคือตลาดหุ้นคิดว่ายังยังปรับฐานอยู่ จะวกกลับไปได้ไหมกลับได้แต่ยังยังตอบวันเวลาไม่ค่อยได้เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจเรื่องเรื่องเรื่องการเจรจาการค้าแล้วก็เรื่องของตัว มาตรการเศรษฐกิจของรัฐบาลไทยเองยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ในตัวแปรต้องจับตาสัปดาห์นี้ก็คือ การเจรจาการค้านี่แหละของอเมริกากับที่อื่นแล้วก็โดยที่คุณทรัมป์คุยคุณสีจิ้นผิงถ้าคุยเมื่อไหร่น่าจะดี นะครับการสงบศึกที่รัสเซียเขาจะมีการคุยกันแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการเศรษฐกิจจีนเห็นบอกว่าจะมีเรื่องอะไรออกมาอีก นะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้ส่วนเรื่องของกำไรตลาดหุ้นน่ะออกมาดีเกินคาดถึงแม้ว่าจะถูกอุ้มด้วย sector ไม่กี่ sector แต่โดยรวมก็ก็ดีฮะดีกว่าที่ ดีกว่าที่ออกมาตามคาด เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้ว พี อี เราอ่ะสิบหกเท่ากว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นแรงซึมซับแรงขายตรงนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นกำไรตลาดหุ้นตอนนี้ถือว่าออกมาแล้วเนี่ย ผมใช้คำว่าโชคดีกันแล้วกัน เพราะถ้าเราออกมาตามที่ผมคิดตอนแรกนะโอ้โหแบบ งานนี้จบไม่สวย แต่ว่ามันออกมาค่อนข้างดีโดยโดยโดยบางกลุ่มนะครับก็ถือว่าดีนะครับของผมมีประมาณนี้ครับ
ก็ cover หมดเลยนะคะในเรื่อง ปัจจัยต่างประเทศและในประเทศนั่นเองนะคะ
ครับ
อืมเขาบอกว่า
เรื่องเรื่อง flow กันนิดนึงไหม
อ่าเชิญค่ะ
ก็ทีเหมือนกันตกหล่นนิดนึงเรื่อง flow นะเดี๋ยวผมให้ดู เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการพูดเรื่องเรื่อง fund flow กันเยอะนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวใครที่เล่นหุ้นฮ่องกงเราเตรียมจับตาดูนะพรุ่งนี้ แคท แอล เทรดแล้วนะฮะ ดูได้อะเรื่อง flow เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพูดกันเยอะว่า ตลาดหุ้นเราลงเพราะ แอล ที เอฟ ขาย ดูตรงนี้ครับ ปัจจุบันเนี้ย แอล ที เอฟ เนี่ยล่าสุดเหลือที่แสนห้าจำได้ไหมครับตอนแรกมันมีอยู่สองแสนสามถูกไหมฮะตอนที่ก่อนจะเริ่มตอนปลายปีที่แล้วตอนนี้ก็มีการเหลือประมาณแสนห้าละ ก็ แล้วแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันขายเยอะขนาดไหนดูตัวเลขนี้เลยครับสัปดาห์ที่แล้วขายประมาณเนี้ย สองตัวนี้รวมกันประมาณ สี่พัน ล้านบาทถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง flow ที่เกิดจาก แอล ที เอฟ ก็อยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็มันจะขายต่อแค่ไหนมันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าเม็ดเงินของ แอล ที เอฟ ปัจจุบันเนี่ยมันมันที่จะเน็ตออกมาได้จริงๆมันจะเน็ตไม่ได้เยอะมากแหละนะครับนี่คือ flow ของ แอล ที เอฟ ครับแล้วก็ ในแง่ของ flow ของตลาดหุ้น นะครับเอางี้เมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่า ผลจากการอเมริกาถูกลดอันดับเครดิตอาจเป็นโชคดีตลาดเอเชียดูจากภาพนี้จะเห็นชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพอตอนที่คุณทรัมป์ถอยเรื่องสงครามการค้าเนี่ย หุ้นเอเชียบวกเป็นแผงเลยครับเม็ดเงินเข้าตลาดเอเชีย นะครับกันเกือบจะทุกๆประเทศเลย ไทยเนี่ยมันมีเงื่อนไขมีข้อมีมีความแตกต่างทำไมไทยลงล่ะเพราะไทยที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยเม็ดเงินเข้ามาที่ตรงนี้เยอะ อย่างเข้ามาที่บอนด์เนี่ยเยอะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเข้ามาฝากไว้ที่ตอนนั้นดอลลาร์อ่อนไงก็เลยมาฝากไว้ที่บอนด์เยอะพอพอเจรจาค้าสำเร็จก็เลยมีการ take profit bond บางส่วนส่วนหุ้นเนี่ย หุ้นไทยขึ้นมา สิบเจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมาชนแนวต้านที่หลายคนตั้งใจไว้ว่าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ถูกขายทำกำไรออกมาเหมือนเหมือนกับตลาดอื่นๆที่ลงเช่นเดียวกัน flow ที่เข้าในตลาดในหุ้นนะครับก็ที่ขายเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ ก็จะเป็นเป็นการ take profit ก็เป็นส่วนใหญ่ นะครับ K-Bank นี่ก็ X ไปเรียบร้อยแล้วก็ขายกันนะ Delta ก็ take profit ส่วนใหญ่เป็นการ take profit ครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็จะมาจากการเตรียม rebalance เอ็ม เอส ซี ไอ ในสัปดาห์หน้า เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเวลา rebalance ในวันที่สามสิบเนี่ยมันจะไปเกิด volume วันที่สามสิบไม่ใช่ครับถ้าเป็นการ rebalance ก้อนใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิด ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ล่วงหน้าก็คือเกิดการค่อยๆทำแล้วก็จะไปแรงๆเนี่ยประมาณ สองวันสุดท้ายก่อน rebalance จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำใจนิดนึงกับเนื่องจากว่าไทยโดนลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นเนี่ย หุ้นไทยเนี่ยมันจะถูกกดดันด้วยแรงขายจาก เอ็ม เอส ซี ไอ มาส่วนหนึ่งนะครับ ของผมมีประมาณนี้ครับน่าจะครบแล้ว
ก็ลองดูว่า เอ๊ะ จริงๆแล้ว อ่า เรื่องราวของหุ้นไทย พี อี สิบหก นี้ไม่ถือว่าไม่แพงเพราะอะไรฮะ
เออเดี๋ยวก่อนนะดูด้านนี้ก็ดูด้านนี้
ถ้าเมื่อกี้ที่พี่อุ๊ดพูดถึงนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆแต่ก่อนอันนี้มันเป็น มันเป็น current นะไอ้นี่มันเป็น forward นะเอางี้ผมจะอธิบายดูเอางี้ก่อนดูภาพนี้ก่อนดีกว่า เอ่ออันนี้เป็น earning yield gap นะครับก็คือส่วนส่วนต่างระหว่าง yield ของของหุ้นไทยอันหนึ่งส่วน พี อี อ่ะ นะครับแล้วไปเทียบกับบอนด์สังเกตดีๆครับวันนี้ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออะไรมันหมายความว่าวันนี้คนที่ส่วนต่างของการที่คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยกับลงทุนในบอนด์ที่ปกติเขาเรียกว่า earning yield gap มันมันต่างกันมากที่สุดอันนี้เป็นตัวคีย์ชี้วัดได้อย่างหนึ่งว่าวันนี้ค่า พี อี ตลาดเนี่ยของเราอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ พี อี เมื่อกี้หกสิบหกเท่าอ่ะปกติเอ่อ range ของ พี อี ของไทยตลาดหุ้นหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเทรดจะเทรดประมาณสิบ สิบห้าปลายๆจนถึงยี่สิบเอ็ดเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบหกถือว่า band ถือว่าล่างของ band คราวนี้มาดู forward พี อี ซึ่งอยู่บนหน้าจอนี้ สังเกตดีๆครับเส้นสีน้ำเงินคือ forward พี อี อ่าเราถอยหลังไปในด้านซ้ายมือเราเคยมี พี อี ที่ระดับประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เท่าเนี่ยอยู่ครั้งใกล้สุดเนี่ยคือปี สองพันสิบเอ็ด ก็คือ สิบสี่ ปี สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้ว แล้ววันนี้เรามี พี อี ตรงนี้ ถึงแม้จะเป็น forward พี อี เนี่ยก็ สิบสาม เท่าถือว่าไม่สูงครับสังเกตไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยช่วงประมาณตั้งแต่ปี สองสิบเอ็ด จนถึงปัจจุถึงปี ยี่สิบสี่ เนี่ยเราเทรด forward พี อี เนี่ยไม่เคยต่ำกว่า สิบ สิบหก ประมาณ สิบหก เท่าเลย แต่วันนี้เราเทรดที่ประมาณ สิบสาม เท่าเอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองครับไม่ว่าจะเป็น พี อี ที่เป็น current คือคิดจากกำไรงวดปัจจุบันที่ สิบสาม สิบหกจุดสาม เท่าเนี่ยกับ forward พี อี ที่ประมาณ สิบสาม เท่ากว่าๆเนี่ย เราไม่ได้ถือว่าแพงมากแต่ไม่ได้เรียกว่าถูกมากนะครับ ถ้าถูกมากจริงๆคือตอนย้อนหลังเมื่อประมาณหลายอาทิตย์ก่อนตอนนั้น เราเทรดที่ พี อี สิบสอง เท่าครับอันนั้นเราถูกจริง อันนั้นเราถูกจริงนะครับ
อืม ก็ เอา forward current
เทียบกันอ่ะเอาอีกเดี๋ยวเกิด เกิดมีคำถามต่อว่าแล้วถ้าเทียบกับประเทศอื่น <laughs> นะฮะอ่ะประเทศอื่นดูฝั่งอ่ะฝั่งนี้ก็แล้วกันนะอันนี้เป็น พี อี ของ forward พี อี ของไทยเทียบกับ เทียบกับประเทศอื่นเทียบกับประเทศอื่นนะ นี่ฮะของไทยเนี่ยปีนี้อยู่สิบสี่นะครับของคนอื่นเนี่ยที่ข้างบนนะก็มีเห็นล่างๆประมาณสักสิบเท่าก็มีเก้าเท่าก็มีข้างตรงข้างบนเนี่ยถ้าเป็นของเอเชียจริงๆอยู่ประมาณสิบสามเท่า สิบสามเท่านะเอเชียนะประมาณสิบสามเท่าของไทยอ่ะประมาณสิบสาม สิบสี่เท่าก็คือผมบอกว่า มันไม่ได้ไม่ได้แพง แต่ที่ผมบอกเมื่อกี้บอกว่าเราอ่ะไม่ได้ถูกนะวันนี้เราไม่ได้ถูกมากแต่เราก็ไม่ได้แพงมากครับอยู่ตรง ตรงตรงกลางค่อนมาทางล่าง นะครับกลางค่อนมาทางล่างนะครับของไทยประมาณนั้นนะครับ
ส่วนก็ที่อินเดียเนาะอืมเซนเซก
เซนเซ็กขออินเดียนี่อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่นี่อยู่ไหน
ต่อจากไทยเลย
พี่อ๋อต่อไทยใช่ยี่สิบสองเท่า คืออินเดียเนี่ยมันแพงอยู่แล้วครับเพราะว่าอินเดียเนี่ย เขาอะเล่นเรื่อง growth กันอยู่มันก็เลยดูมันก็เลยแพงกว่าชาวบ้านเขา นะครับส่วนในตัวของเวียดนาม เวียดนามเนี่ย forward พี อี ของเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเท่าฮะต่ำฮะแล้วก็ forward พี อี ปีหน้าของเวียดนามเหลือหลักเดียวฮะแปดเท่า นะครับก็ค่อนข้างต่ำ คือผมว่าฮะเวลาเราดู พี อี เนี่ยบางครั้งเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมันบอกอะไรเราไม่ชัดเจนนะผมจะพูดอย่างนี้หรือแม้กระทั่งเทียบคนอื่นก็ไม่ชัดเพราะอะไรไหมครับสองเหตุผลครับข้อที่หนึ่งก็คือ nature ครับคือธรรมชาติของ พี อี มันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ในโซนของมันเองแต่ละประเทศจะมีโซนไม่เท่ากัน แล้วก็อันที่สองคือ character ของตัว กำไรตลาดหรือการเทรดของหุ้นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันแต่ละประเทศจะมีการเทรดบางคนอย่างอเมริกาจะเทรด พี อี ยี่สิบกว่าเป็นธรรมเป็นเป็น character ของเขาเพราะว่าคนอเมริกามองประเทศตัวเองดีก็จะให้ค่า พี อี สูงแต่ประเทศที่มองมองมีความเสี่ยงหรือไม่แน่ใจเนี่ยค่า พี อี มักจะต่ำมันเป็นทั้ง character แล้วมันก็จะเป็นทั้งธรรมชาติของแต่ละตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอา พี อี ไปเทียบกันระหว่างประเทศเนี่ยบางครั้งต้องระวังดีๆ ผมถึงไม่ค่อยตอนแรกผมถึงไม่ค่อยเทียบประเทศผมเทียบกับตัวเองเป็นหลักจะจะดีกว่า นะครับ
แล้วธรรมชาติของประเทศไทยคือยังไงอะคะ
ธรรมชาติประเทศไทยเนี่ย กำไร พี อี ของเรานะถามว่า ธรรมชาติในเชิงตัวเลขเนี่ยมันอยู่แถวไม่เคยต่ำส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นต่ำกว่าสิบห้าเท่า ไม่ค่อยเห็นนี่คือธรรมชาติเขาไม่ค่อยเห็นต่ำกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เทรดสิบ สิบส่วนใหญ่จะเฉลี่ยที่ผมเห็นนะสิบหกกว่านี่คือธรรมชาติของเขาส่วน character เนี่ยมันก็คือว่าประเทศไทยหนึ่งคือ growth เราอ่ะมีความมีความไม่แน่นอนในช่วงสองปีที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เราที่เคยเทรดสิบเจ็ดถึงยี่สิบเท่าเนี่ยลงมาเหลือสิบ สิบห้าถึงสิบหกเท่านี่คือ character คือ ความความที่ตัวเลขเราไม่เหมือนคนอื่น จะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ต้องแยกให้ออกระหว่างธรรมชาติกับ character มันมันจะมันจะแตกต่างกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ลองดูนะคะ ธรรมชาติก็คือพื้นฐานเศรษฐกิจ
มันอยู่แถวไหนเออ
เจอพื้นฐานเศรษฐกิจแต่ละประเทศเนาะ
character เป็นพื้นฐานเศรษฐกิจแต่ว่าธรรมชาติมันคือคนเราจะเทรดประมาณไหนอยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เทรดอยู่แถวๆนั้นแหละนะครับ
แล้วธรรมชาติพื้นฐานเศรษฐกิจไทยมัน มันอยู่ตรง
ไม่ดีฮะคือธรรมชาติเอางี้ธรรมชาติของเราเนี่ยเออหรือว่าพื้นฐานของประเทศไทย จี ดี พี เราอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
อือฮึ
อยู่แค่นี้ ในรอบกี่ปีถอยหลังไปดูครับจะโผล่มาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรก็ต่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแย่มากๆมันก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ หรือกว่านั้นแต่ถ้าเกิดทั่วๆไปก็ สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อยู่เงี้ยเราอ่ะค่อนข้างจะน่าน้อยใจนะเรามีไม่ใช่น่าน้อยใจน่าดีใจเรามี จี ดี พี เนี่ย พอดีกว่าอเมริกา บางคนบอกโอ้ดีกว่าอเมริกานี่ดีไม่ใช่จริงพูดเริ่มเป็นการกันแนะกันแหนกัน คือประเทศไทยอยู่ในโหมดของแนวแนว emerging market เนี่ยปกติ emerging market เนี่ยประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบหมดเลยครับมีแต่ไทยนี่แหละที่ สามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เราต่ำกว่าคนอื่น ครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย พี อี เราก็จะต่ำกว่าคนจริงๆโดยโดยโดยจริงๆ พี อี เราต้องต่ำกว่าคนอื่นเพราะเราเพราะ จี ดี พี เราต่ำกว่าคนอื่นครึ่งหนึ่ง
อืม
โหดนะ ถ้าคิดในแง่ของ หลักการเวลาตัวคูณนะใครที่ใช้ พี อี ไปคูณเนี่ย ถ้าเราเมื่อเมื่อในเชิง comparable หรือเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยถ้าเกิดเรา เรามี จี ดี พี ที่โตน้อยคนอื่นเรามักจะเรามักจะมี พี อี ที่ต่ำกว่าคนอื่น มักจะนะมักจะแต่อย่างนี้จริงๆมันมีอย่างอื่นมาเกาะกันด้วยแต่ถ้าเกิดคิดโดยทางทฤษฎีจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ฝรั่งถึงไม่เคยมองเราไง
อืม หลุดจอไปแล้วบ้านเรา ได้ๆ
ใช่หลุดโฟกัสไปเรียบร้อยแล้วครับไทยแล้วก็
อะ
เอ็ม เอส ซี ไอ ประเทศไทยใช่ไหมครับเมื่อก่อนพี่ม่อนเมื่อก่อนเรามีหุ้นใน เอ็ม เอส ซี ไอ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตัว ในปีหนึ่งเก้า ปัจจุบันพี่ม่อนลองทายนี่เราเหลือกี่ตัว
สามสิบ ค่ะ
ไม่ใช่ฮะเหลืออยู่ร้อยตัว เอ็ม เอส ซี ไอ นี่มันมันจะเป็น Standard Index กับกับ Small Cap นะ Standard Index มีสี่สิบกว่าตัว
ค่ะ
แล้วที่เหลือเป็น Small Cap ในในปีหนึ่งเก้าพีคๆนะปัจจุบันเราเหลือแค่ร้อยตัวครับ
อืม
แล้วใน Standard Index เนี่ยจากสี่สิบกว่าตัวเหลือแค่ยี่สิบตัว
ค่ะ แล้วพี่ เอ่อ ค่ะ ค่ะ ได้
นึกออกไหมมันเหลือน้อยมากอ่ะคือ บอกว่าฮะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจกับตัวเลขนี้จริงๆผมทำตัวเลขนี้มา ประจำเราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้นับจำนวนไงเราก็นั่งทำไม่นับจำนวนตอนเมื่อเมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วที่ผมเริ่มเริ่มประเมินว่าหุ้นเข้าออก เอ็ม เอส ซี ไอ อ่ะ ผมมานั่งดูเฮ้ยทำไมหุ้นไทยมันเหลือใน เอ็ม เอส ซี ไอ แค่ยี่สิบตัว คือพูดง่ายๆฝรั่งมันไม่เอาแล้วเหรอไงไม่รู้
ก็เห็น วี ไอ หลาย ๆ ท่านบอกว่าเป็นวิกฤต เอ้ย เป็นโอกาสของนักลงทุนไทยจะรวยในอนาคตจากเรื่องราวที่ตลาดหุ้นไทยย่ำแย่ณตรงนี้ฮะ
ก็คือใช่ครับนี่คือผมเคยเราเคยตอนนั้นที่ผมออกรายการที่ผมบอกว่านี่คือครั้งประวัติศาสตร์ครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตลาดหุ้นไทยที่ตัวสถานการณ์ของเราเจอแปดอีเวนต์น่ะที่หนักหนาสาหัสที่สุดที่เราไม่เคยเจอ
นี่
จะมีบางบริษัทตายไปเลยบางบริษัทยังอยู่ใน ไอ ซี ยู บางบริษัทบาดเจ็บรักษาได้บางบริษัทได้ประโยชน์อย่างเช่นกลุ่มธนาคารกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หลายๆตัวบางตัวได้ประโยชน์อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการฟื้นกลับถ้าเกิดใครก็ตามที่พูดลักษณะว่าเป็นโอกาสคำถามตามมาคือโอกาสที่พูดถึงมันคือหุ้นตัวไหนมันอยู่ที่ตัวครับมันไม่ได้มาทุกตัวครับไม่ใช่ว่าบอกว่าไทยเป็นโอกาสซื้อปุ๊บโยนเงินใส่ตลาดเลยตัวไหนก็ได้ผิดครับมันจะเหลือที่ผมดูมันอาจจะมี buying list ที่คิดว่าห้าปีข้างหน้าดีผมว่าไม่ถึงสามสิบตัวที่เป็น buying list นะนี่เป็น list เฉยๆนะอาจจะเหลือไม่ถึงสามสิบตัว
ค่ะ อ่ะ เลยเลย
นะครับ
หมดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาต่อไหม
จ้ะ
คือคืออย่างนี้
ได้
จริงๆเราอยากเอ่อพูดถึงว่าเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยหมดเสน่ห์แล้วก็เรื่องราวของธุรกิจตาย แล้วก็เรื่องราวทำไมต่างชาติจึงขายไม่เลิก แล้วก็เรื่องราวอีกอันหนึ่งคือตลาดหุ้นไทยไม่มีหุ้นตัวใหญ่แล้วล่ะ มันตัวที่เกินหนึ่งล้านล้านก็หมดแล้วล่ะ
ครับ
มันไม่เหลือ อย่าไปนับเดลต้า เดลต้าไม่ใช่หุ้นไทยนะ เดลต้าหุ้นไต้หวัน
ครับ
ถ้าสัญชาติหุ้นไทยจริงๆ ปตท เอ โอ ที แอดวานซ์ ต่างๆ นะฮะ Market Cap ไม่ถึงหนึ่งล้านล้าน มันก็เลยมีเสน่ห์อะไร
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้าทำกันบ้านกันเนาะ พี่วุฒิว่าในเรื่องราวที่บอกว่า วี ไอ มองว่าตลาดหุ้นไทยวิกฤตตรงนี้จะเป็นโอกาสแบบไหน เราจะจิ้มหุ้นตัวไหนที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าได้ประโยชน์จริงๆ แล้วก็มีโอกาสเติบโตในอนาคตนะฮะ ที่จะเป็นคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ นะ มีชีวิตประเทศไทย จะมีไหมคู่บ้านคู่เมืองอะฮะ อ่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้ากลับบ้านพี่อุ๊ดเผื่อพี่อุ๊ดได้ไอเดียเนาะ
อืม
ค่ะขอบคุณมากพี่อุ๊ดค่ะ
ได้ ได้ครับสวัสดีครับ
เรื่องราวของตลาดหุ้นไทยก็ต้อง